นะครับนี่คือโนคะนาโนเซรั่มพืชเข้มข้นทีนี้เรามาดูว่าเอ๊ะ มันประหยัดขนาดไหนคืออย่างนี้ครับต้องบอกว่า วันนี้ท่านเคยเห็นนวัตกรรมอะไรต่างๆที่เขาบอกว่าเป็นนวัตกรรมนะขวดเท่า เอ็ม ร้อย เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือว่ากระทิงแดงเนี่ยโอ้โหขายเป็นพันนะ นะแต่ของเราเนี่ยนะครับนาโนแท้เนี่ยอยู่ในขวดหนึ่งลิตรนะฮะขายพันแปด พืชผักทั่วไป นะพืชล้มลุกทั่วไปใช้ใช้อะไรรู้ไหมครับ ผสมได้ไอลิตรเนี่ยผสมได้ ผสมได้ นะครับโดยโดยเฉพาะพืชผักสวนครัวผสมได้ สองพัน ลิตร นะครับแต่ถ้าเป็นพืชทั่วไปเนี่ยเราก็ใช้หนึ่งลิตรผสมได้ หนึ่งพัน ลิตร เอาง่ายๆคือ ยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบ ลิตรคือถังสะพายเราเนี่ยนะครับแต่ถ้าเป็นพืชบอบบางทั่วไปก็ สิบซีซีหรือ สิบห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบ ลิตรก็ใช้ได้ไร่หนึ่ง ประหยัดมากครับ ประหยัดมากๆถ้าเป็นถ้าเป็นต้นยางผมเฉลี่ยอย่างนี้นะเพื่อให้เข้าใจนะครับถ้าต้นขวดใหญ่นะ หนึ่งพันแปดร้อย นะขวดเล็ก เก้าร้อยแปดสิบ ห้าร้อย มิลลิลิตร เนี่ย แล้วพูดหนึ่งขวดใหญ่หนึ่งลิตรที่ฉีดพ่นลำต้นแบบเปลือกชุ่มเลยนะไม่ใช่แบบฟุบอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับฉีดเข้าไปเลยครับเพราะเรารู้นี่ของมีประโยชน์ยิ่งมันเข้าลำต้นได้เยอะกระบวนการสร้างน้ำยางไม่ต้องพูดถึง นะครับมันก็จะตามมาอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นอ่ะเราฉีดลำต้นแบบเปียกชุ่มเลยได้เฉลี่ยแล้วประมาณ สามถึงสี่พัน ต้นนะครับเอาเป็นว่าหนึ่งลิตร สามถึงสี่ ต้นนะครับ หนึ่งพัน ลิตรเนี่ยฉีดได้ประมาณ สามพันถึงสี่พัน ต้น นะเฉลี่ยแล้วเนี่ยต้นหนึ่ง สี่สิบห้า ตังค์ นะครับถึงหกสิบตังค์เพราะฉะนั้นหากเราฉีดเจ็ดวันฉีดทีนะทุนเราก็ตกประมาณเดือนละ สองบาทก็คือเดือนฉีดสี่ครั้งเนี่ยมันก็ตกสองบาทเอง แต่ถ้าบอกว่าเฮ้ยผมสิบห้าวันฉีดทีนึง ต้นทุนเราก็เหลือบาทนึงเห็นไหมครับสิบสี่วันสิบห้าวันฉีดทีก็เหลือบาทเดียวพอไร่หนึ่งก็ใช้ใช้เงินเพิ่มประมาณสามสิบห้าบาท เอาง่ายๆเลยนะ แต่เหมือนเราเอาเหรียญบาทไปแลกหลักร้อยหลักพันที่ ต้นยางเราสมบูรณ์ขึ้นน้ำยางเรามากขึ้นหรือการแก้ปัญหาเรื่องยางตายนึ่งยังไงก็คุ้มครับ ประหยัดมากๆประหยัดมากๆต้องต้องบอกแบบนี้เลยนะครับ